ไปทำไมวะ
ไปแจ้งเกิดไอ้สัสถ้าแบบมีคนฆ่าลุงตู่อ่ะจะไม่มีใครหาสาเหตุเลยนะเว้ยไม่มีคดีไม่มีใครรับรู้รู้แค่ตาย
อุ๊ยอุ๊ย
สวัสดีครับ
เมื่อวานไปไหนมาวะกูเห็นขี่รถผ่านวนสองรอบ
กูไปตามหารักแท้ไอสัตว์นี่ก็ยิงกูไม่หยุดเลยเชี่ยลิ้นมหัศจรรย์กูมาแล้วเพื่อน
ทำไมที่นี่หลุดไม่ไป
เยลาดแม่งเลยไอสัตว์เปี้ยวนักพวกมึงอ่ะ
อุ้ย
ไอคิวยังไม่พูดเลยเหรอครับคุณคิวทำไมกูต้องเงียบเกินหน้าเกินตา
เออ ไอ้โตมึงอัดไอ้โตมึงใช้อะไรอัดวะไอ้อันนี้ไงที่มันอัดในเกมอ่ะ
กูใช้แอปใน iPhone เนี่ย iPhone มันมีมาให้อยู่แล้วดีนะ
โอ้ที่อยู่เนี่ย
อัดอยู่แต่แบบมันจะมีข้อเสียของมันก็คือแบบเวลาเราโทร Messenger มันจะไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้มาต่อไม่ได้
มาดิมาดิน้องแก๊กแก๊กก็มาดิครับเป็นไงล่ะ เฟี้ยวสัตว์ เฮ้ยเอลสุมาเว้ย เดี๋ยวมึงจะได้เอลเคสไอสัตว์
ไอ้เชี่ยมัน ฝุ่นเข้าตาไอ้สัตว์ตายดิ
<laughs> ฝุ่นเข้าตา
เหยียดแม่เอ้ยกูแตก
อุ้ยบัตมา ก็งั้นนะน้อง เป็นไง เฮ้ยกูว่าแหวนไปว่าไปมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
มันโหดนะแต่ถ้าเจอแบบตัวที่แบบ damage หนักๆอะไม่ไหว
ถ้าอย่างไอโอนะเนาะมาเนี่ยจบเลย โอ้ยเหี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 ้ยโอ้เกินไปนะ
พี่สดพี่ก็แบบทำผอมเหมือนเดิม
มาดิมาดิน้องโอ้โห ไอคิวไม่พูดเลยว่ะเหี้ยไม่ entertain คนดูเลย
อืมจริง
เกินไปนะ
ไอ้เหี้ยเขายิงอ่ะ
ไม่ชอบว่ะไอ้เหี้ยทำไมมึงต้องเงียบวะ
ไอ้ที่ปีไม่เล่นไงวันนี้
ไอ้ใครนะไอ้กิ๊กเหรอ เฮ้ยกูโดน
เออ
ไอ้สัส เฮ้ยเหี้ยป่าไม่ตีมังกรเลยอ่ะโอ้เกินไปโอ้ยคิวเป็นใบหรือฮะเป็นโรคอะไรไว้
โดนกูโดนกู เฮ้ยมึงจะปากูไว้
ไอ้สัตว์
โต้มึงจะปากูไว้
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อนรัก เฟเรติโนโนหนึ่งอ่ะเป็นไง เป็นไงกันที่หนึ่งของโลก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 ไอ้สัตว์มึงมาดิ
อุ้ยกูตายไอ้สัส กูตายเหี้ย
มึงมาดิมึงมาดิพวกมึงอ่ะพวกมึงเอามาดิเหี้ยมาดิเฟเรติโนทำไว้อ่ะกูสานต่อเป็นไงล่ะเฮ้ยพวกมึงอย่าลืมพากูไปอำเภอด้วยนะเว้ย
กูตาย ไปทำไมวะ
ไปแจ้งเกิดไอ้สัตว์
อ๋อ
โอ้ไอคิวไม่พูดเลยแม่งเสียลมว่ะ
แต่แผ่นนี้มันเป็น มันโดน nerf หนักไงไอ้เหี้ย
โดนลูกซองอัดหน้าไอ้สัตว์นี่เป็นไงล่ะโอ้กูแบบ เขินวะ ตาดูมือเองเพื่อน
ตายแล้ว
นี่
เรียบ
ดูนะครับฟเรติโน่นึงเอาดิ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 น้องเอาดิน้องโอ้ยเฮียกูจะเฮ้ยกูไม่ได้ตีป้อมเลยแม่งมัวแต่ดูมึงมาดิมาดิก็มาดิล้อเลี้ยวก็มาดิครับก็มาดิน้องก็มาดิมาดิน้องไอ้สัตว์แม่งพูดเยอะนี่กดทีนึง
เฮ้ยแม่งจะเอากูแม่งจะเอากู
ธรรมดาที่ไหนล่ะทีมกูอ่ะเอ้ยกูจะโดนดึงไหมนะ ลิ้นมหัศจรรย์กูเป็นไงล่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยเล่นเหลือหลอดเดียวเองกู
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนรัก เราชนะได้ พบมาบัส
เขินว่ะไอ้เหี้ย
มาดิน้องก็มาดิก็มาดิโอ้ยโอ้ยกูโดนไอ้เชี่ยมึงสตันให้กูตายเฮ้ยหูรอดได้ไงเนี่ยแล้วแฟนมึงโอ้กูลืมไป
มึงเป็นที่อะไรอ่ะ เดี๋ยวพูดเถอะเพื่อน
<laughs> มันจิน <laughs> sorry
ไม่มีเวลาเล่นกูแค่
กูก็เหมือนกัน <laughs> ร้องไห้
เข้าดิเข้าดิเข้าดิ
เข้าอะไรนะมันอยู่ไหนล่ะ ตีบับแดงอะกูให้เลยนะเว้ยตัวเนี้ยบับแดงอะกูตีให้มึงเลยนะเว้ยเพื่อน เป็นไงเดี๋ยวลิ้นมหัศจรรย์มาแย่งระวัง ส่งพระเจริญ
ไอ้โต้งจับตาดูกูจะเอาบัตเตอร์ไฟ
โอเคกูจะจับตูดดูมึงเองแหกตูดดูแล้ว เฮ้ยกูเดินติดหินอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
อุ้ยกูเดินเข้าป้อมด้วย มึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอมึงจะอุ้ยกูตายเหี้ยกูโดนช็อตดาวเลยโอ้โหไม่น่าเล่นเลยกู
อุ้ยอุ้ยกูตายกูจะตายกูจะตาย
ไม่น่าติดเล่นเลย
กูจะตายเหี้ย
เดี๋ยวกูจะจับตามดูมึงเองลิ้นมหัศจรรย์ เพื่อนไม่ต้องถอยละบวกเลยกู อุ้ยทำไมกูต้องเดินเข้าหามันด้วยวะ
เฮ้ยถอยถอย
ช้าเกือบตาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองกูกำลังไปกูกำลังไปมึงจับตาดูกู
จัดไปจัดไปเพี้ยนจัดไปเพี้ยน
มึงจับตาดูกูจับตาดูกู
จับตาดูอยู่จับตาอยู่ จัดไปเพี้ยนเหยียดแค่ไม่ธรรมดาไอ้ยี่ฟ้าดอกไอ้จัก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 เอ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงนี่อีกตัวนึงอีกตัวนึง
เหี้ยเอาดิ ตาดูกู มาดิมาดิ
อีกตัวนึงเอาดิเอาดิเอาดิอีกตัวนึงอีกตัวนึงกูยืนบ่อเลยสัตว์
อุ้ยถอยถอย
กูรู้ว่ามึงทำได้เพื่อน
โอ้ย
โอ้ยเป็นไปแล้วจบแล้ว
ไอ้เหี้ย
กำลังจะฉายแสงไอ้เหี้ย
โอ้ย กำลังเก็บขายเลยกู
แม่งเหี้ย มันแม่งไม่เข้าใจเราว่ะเดินหนีแล้ว ลูกผู้ชายเขาต้องยืนชนไอ้เหี้ย
ทำไมต้องเดินหนีเข้าใจ
เอ้ยนี่ไงมันมาแล้วดิเจ
เอาดิมึงก็ไปดิ
ตรงกูเนี่ยมึงได้ฉายแสงแน่มึงอยู่กับกูอ่ะ
เอาดิดิ
เอาดิกูตีป้อมด้วยอย่าโอ้ยกูโดนดึงว่ะ โอ้ยกูมอบเลย เอาอะไรไปรอด
แม่งเปิดแบบ เหี้ยเอ้ยแม่งตีโคตรแรง
เออ เอ้ยกูมึงได้ฉายแสงแน่ดีเจช็อตเนี้ยจัดไปมึงเพี้ยน
ไปก็เหี้ยแล้ว
สัตว์เอ้ยเพื่อนกู
โอ้ยกูตัดไอ้เหี้ย
ก็เรากำลังไปนะเพื่อนเพื่อนเรากำลังไป กูกำลังไปกำลังไปกำลังไปรอก่อน ไอคิวแม่งเสียดายไปเฮียเอ้ยถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมเม้นด่าไอ้ลุงพลด้วยนะครับไอคิวเนี่ย
ไอคลิปนั้นที่เราเล่นกันก็อย่างนี้คนดูแค่7 คนเองไอ้เหี้ย
ยศธรเนี่ยเอาแม่งให้หนัก ชอบปิดไมค์ไม่รู้เป็นเฮียอะไรวันเนี้ย โอ้ เพื่อนนะคำว่าเพื่อนอะขาดใครไปก็สนุกไอ้ขาดใครไปก็ไม่สนุกขาดใครไปก็สนุกกว่านั้น พูดไปได้ไงครับ
เฮ้ยเอาของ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 
โอ้ยดึงโดนด้วยวะ อุ้ยมันล็อกเลยอะล็อกในป้อมอะอุ้ยทำไมอะ อุ้ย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 มาดิน้อง
เฮ้ยไอ้โต้ไอ้โต้มาดิเหรอ
ก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิบัตเตอร์ไฟก็ กูไปแล้วเพื่อน
ไอ้โต้มึงจะดู
โอ้ยกูไม่ได้จับตาดูใครแล้วเพื่อนเอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษนะกิลเดอร์ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมเอามาดิเอามาดิก็มาดิน้องเออ ก็มาดิครับ จุ๊บจุ๊บ
ฟอร์เรนติโน่โคตร
ยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอไอสัตว์ นี่เป็นไงเป็นไงฉายแสงกูแวน ไอสัตว์ ก็ประมาณแบบไม่ได้ไม่มีการเตรียมนะแบบประมาณแบบจะลงแต่แบบที่อันชนะแล้วก็ลงก็แบบก็
ฮะ
เวลาถ่ายแล้วมันชนะไงเออก็เล่นมันชนะก็คนมันเก่งไงไอ้สัตว์
งงง งง นะที่อะไรกันไม่เคย
เออเนาะ ไม่ได้เตรียมไม่เคยเตรียมอ่ะก็เล่นด้วยกันก็ไม่เคยแพ้อ่ะ
ไอ้หัว
<laughs> เอ้ยถึงก็มีแหละ เอาดิเออเอลสุ ขี้แตก พูดแค่นี้แหละ
เฮ้ยป้อมแม่งยังอยู่นี่ว่ะ
บัตเตอร์ไฟมึงเปรี้ยวใช่ไหมไอสัตว์นี่เป็นไง กูอ่ะใครก็ได้ตอนเนี้ยมาดิแก๊กก็มาดิก็มาดิอุ้ยทำไมกูสตาร์ทมัน <laughs> เออจบเหอะเริ่มเกมใหม่
เฮ้ยไอ้โต้ไปทำชนะกูเออสวย
อุ้ยมันดึงกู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 กูตาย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 
มึงจับตาดูกูไว้อุ้ยใครรัดกูอ่ะ
กูดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่เพื่อนกูดูอยู่ นี่ไงนี่ไง
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยไอคิวถ้าแมตช์หน้ามึงไม่เปิดนะ กู จะให้คนดูกูคอมเมนต์ด่ามึง ถึงจะมีแค่12 13คนก็เถอะ <laughs> ช็อตดา เอาดิเอาดิน้อง เออซานิดกูไม่ธรรมดาว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นฟอร์เรนแม่งไม่เลยวะไอ้สัตว์เอ้ยฟอร์เรนแบกนะไม่รู้ตัวป่ะ
มาเล่นแบกเออแบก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  ลุงพลพูดอะไรหน่อยก็ได้
เอาไอ้เหี้ยนั่นก็โง่เนาะมันมีตัวผมก็ไปยืนเนาะ
อะไรนะ
เอาโง่โง่
เออลืมไปลุงพลแม่งเข้าคุกแล้วนี่หว่าใช่ไหมวะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าเหรอ เออกูก็ตามกูไม่ได้ตามข่าวเลย
ไอ้เหี้ยโต้งมึงเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ใช่ไหม
ไม่ใช่กูละ
เฮ้ยจบเดียวตามใหม่อยากเล่นคิวเลนแล้ว
เอ้ยมึงเชื่อไหมมึงเชื่อไหมถ้าแบบมีคนฆ่าลุงตู่อ่ะจะไม่มีใครหาสาเหตุเลยนะเว้ย คดีแบบจะจบภายในวันเดียวเลยอ่ะโอ้ยไม่ถึงวันด้วยซ้ำไปกูว่า ไม่มีคดีไม่มีใครรับรู้รู้แค่ตาย
อุ้ยอุ้ย โอ้ my god โอ้ my god
โอ้โหตีมังกรกันดีกว่าท่านผู้ชม
กูก็
ก็มาดิ
อืม จบ
เอ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกูโต้อยู่นี่โต้อยู่นี่เอออย่าลืมพากูไปอำเภอด้วยกูจะไปแจ้งเกิดไอ้สัตว์
อุ้ย
มาดิไอ้สัตว์เอ้ยมึงก็มาดิมึงก็มาดิครับก็มาดิน้องก็มาดิเนาะเออไม่เคยหวั่นไม่เคยหวั่นได้ทุกตัวได้ทุกตัวได้ทุกรุ่นได้ทุกรุ่นไอ้ที่มึงบอกมึงเก่งไอ้สัตว์มึงไปเรียกมาให้หมด จะตัวหรือจะสด
อะไร
ไม่รู้กูพูดไปงั้นแหละ
อะไร
มาดิก็เอาดิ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 โอ้ยเออตีป้อมเนาะเออตีป้อมตีป้อมลืมป้อมแม่งตีกูก่อน
เอามันมีป้อมมันมีป้อม มันมีป้อมมันมีป้อม ไม่มันกูหมายถึงว่าป้อมตีโอ้ป้อมตีกูเฉย
เออตีกูเฉยเลยโอ้ยเกินไปนะ อุ้ยกูยังไม่ตาย ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่ เอ้ยชิวๆเต้นด้วยนี่เป็นไง โอ้โหไม่ธรรมดาจริงตีเราแต่คิวไม่เปิดไมค์เฮียแม่งเสียอารมณ์ว่ะ สัตว์ต่อยฟันหลุดแม่งเลยเฮีย สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย